ณ ป่าลึกแถบภาคเหนือของไทย มีหุบเขาที่ชาวบ้านเรียกว่า หุบลับแล ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะเล่าลือกันว่า ใครก็ตามที่เข้าไป จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย แต่ด้วยข่าวลือเรื่องขุมทรัพย์สมัยสงครามโลกที่ซ่อนอยู่ในนั้น ทำให้กลุ่มนักล่าสมบัติสี่คน ตัดสินใจเดินทางเข้าไปค้นหาด้วยความมุ่งมั่น แม้จะต้องแลกด้วยความเสี่ยงถึงชีวิต กลุ่มนักล่าประกอบด้วย พงษ์หัวหน้าทีม แชมป์ ช่างภาพ เจ นักธรณีวิทยา และเมย์ หญิงสาวผู้มีสัมผัสพิเศษ เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงนก ไม่มีแม้แต่ลม คืนแรกมีบางสิ่งผ่านเต็นท์ไป เงาของผู้หญิงผมยาว สวมชุดขาว ลอยเหนือพื้น แต่ไม่มีใครกล้ายอมรับว่าเห็น หลังจากตั้งแคมป์ใกล้น้ำตกกลางป่าในคืนที่สอง ทุกอย่างเริ่มมีสัญญาณแปลกๆ พงซึ่งเป็นหัวหน้าทีม เริ่มรู้สึกว่าอากาศเย็นผิดปกติ มีเสียงลมวีดหวิวลอดมาตามต้นไม้ และแม้แต่ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนต่างรู้สึกว่ามีบางอย่างจ้องมองอยู่ เวลากลางคืน เมย์หญิงสาวผู้มีสัมผัสพิเศษ ลุกขึ้นจากเต็นท์เหมือนละเมอ เดินหายเข้าไปในทางเดินแคบที่มีหมอกลงจัด พงรู้ตัวเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ จึงหยิบไฟฉายเดินตาม เขาตามรอยเท้าเปียกฝนไปจนถึงริมหน้าผาน้ำตกขนาดเล็ก ที่มีม่านน้ำบางๆไหลลงมา แล้วเขาก็ได้ยิน เสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็ก ช้าๆ แผ่วเบา และโศกเศร้า ข้าเป็นเพียงเงา ในสายฝน ถูกลืมจากคน ที่เคยให้สัญญา เสียงนั้นเย็นเยียบ ราวกับแทรกผ่านหัวใจ เมย์ยืนนิ่งอยู่ใต้ม่านน้ำเหมือนถูกสะกด แล้วจู่ๆ หญิงสาวแปลกหน้าก็ปรากฏตัวอยู่ฝั่งตรงข้าม ผมยาวถึงเอว เปียกแนบตัว ชุดขาวเก่า เปียกน้ำจนแนบเนื้อ ดวงตาหม่นเศร้า แต่งดงามผิดธรรมชาติ เธอมองพง เหมือนรู้จักเขา อย่าพาใครเข้าไปในถ้ำ มันไม่ใช่ที่ของคนเป็น พูดจบร่างของเธอก็สลายเป็นหมอกจางๆ ละลายกับฝน เมย์ทรุดลงในอ้อมแขนของพงษ์เหมือนสลบไป พร้อมเสียงกระซิบสุดท้ายดังเบาๆในหัวเขา เราจะได้พบกันอีก ในฝัน หลังเหตุการณ์คืนก่อน พงษ์แทบไม่เป็นอันทำอะไร เขาเก็บงำเรื่องที่เจอไว้ในใจ เพราะไม่อยากให้คนอื่นตื่นกลัว แต่ทุกครั้งที่เขาหลับ เขาฝันถึงผู้หญิงคนนั้น ในฝัน เขาเห็นภาพตัวเองเดินเคียงเธอในป่าทึบ เธอเล่าเรื่องในอดีต ว่าเธอชื่อออน เป็นลูกสาวเจ้าหลวงเมืองโบราณเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ถูกบูชายัญเพื่อเป็นวิญญาณผู้เฝ้าสุสาน เพราะในถ้ำแห่งนั้นมีบางสิ่งที่ไม่ใช่ของโลกมนุษย์ถูกฝังกลบไว้ พร้อมสมบัติล้ำค่า ฉันไม่ได้อยากตายนะ แต่ถูกสั่งให้ยอมเพื่อคนทั้งเมือง แม้ตายไปแล้ว แต่หัวใจฉันก็ยังอยู่ รอใครสักคนที่มองเห็น ไม่ใช่แค่ผ่านไป ทุกคืนพงฝันเห็นเธอในรูปแบบต่างๆ บางคืนเธอนั่งใต้ต้นไม้ ร้องไห้ บางคืนเธอนั่งห้อยขาอยู่บนโขดหินมองพระจันทร์ และทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา เขาจะเห็นกลีบดอกไม้ป่าเปียกฝนวางอยู่ข้างหมอน เขาเริ่มรู้ว่าเขากำลังรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายไปนานแล้ว แต่ในขณะที่พงสับสนและอยากปกป้องออน เพื่อนในทีมอีกสองคน คือแชมป์และเจ กลับมุ่งหวังขุมทรัพย์ แชมป์แอบใช้ จี พี เอส เทียบกับแผนที่เก่า ค้นพบปากถ้ำหลังม่านน้ำตกที่ถูกซ่อนด้วยโขดหินใหญ่ เขาเรียกเจมาช่วยกันเปิด ในถ้ำกลิ่นอับเก่าแก่ ราวกับไม่มีใครเข้าเป็นร้อยปี ผนังมีอักษรล้านนาโบราณสลักว่า ณที่นี้ขังไว้ซึ่งความตายกับคำสัญญา อย่าเรียก อย่าแตะ อย่าเปิด แต่เจกลับถ่ายรูปไว้ ในขณะเดียวกัน แชมป์ก็ฝืนเข้าไปลึก พวกเขาพบแท่นหินตรงกลาง ล้อมด้วยหีบไม้โบราณที่มีตราสัญลักษณ์ประหลาด และรูปปั้นของหญิงสาวหน้าคล้ายออนผนึกอยู่ตรงผนัง เมื่อแชมป์สัมผัสรูปปั้น เสียงกรีดร้องของผู้หญิง ดังก้องถ้ำ ไฟฉายดับพรึบ กลิ่นเหม็นเน่าลอยมา อากาศเย็นจัด เสียงฝีเท้าเริ่มวิ่งรอบตัวพวกเขา เหมือนคนหลายสิบคนเดินไปมาในความมืด เจหายตัวหน้าต่อตา แชมป์หัวใจวาย ช็อกล้มลง พงซึ่งตามมาช่วย ได้ยินเสียงออนดังมาจากส่วนลึกของถ้ำ เธอฝืนคำสาปต้องแลกด้วยชีวิต พงออกไปซะ ก่อนที่ฉันจะถูกผนึกอีกครั้ง แสงสว่างเพียงจุดเดียวส่องนำเขาออกจากถ้ำได้ราวปาฏิหาริย์ และก่อนออกมา เขาหันกลับไปเห็นออนยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวริมหินศิลาสีดำ น้ำตาไหลจากดวงตาที่ไร้ชีวิต หลายวันต่อมา พงและเมย์เท่านั้นที่เดินออกจากป่าได้อย่างปลอดภัย เมื่อเขากลับมาสู่โลกความเป็นจริง เขารู้ว่าเขาได้ทิ้งหัวใจไว้ในป่านั้นแล้ว หลายคนไม่เชื่อในเรื่องผี แต่เขารู้ดีว่าสิ่งที่เจอคือหัวใจของหญิงสาวที่ถูกรักทิ้งไว้กลางป่า หลายปีผ่านไป พงยังกลับไปยังน้ำตกแห่งนั้นในวันฝนตก เขายืนอยู่ที่เดิม และปักดอกไม้ป่าชนิดเดียวกันในฝันไว้ริมโขดหิน บางคืน เสียงร้องเพลงของออนก็ยังแว่วมาตามสายลม และเขาก็ยังยิ้ม เศร้าๆ แล้วพูดเบาๆว่า ผมยังจำคุณนะออน ฝนยังตกอยู่ทุกปี น้ำตกยังไหลไม่ขาดสาย และความรักระหว่างคนเป็นกับวิญญาณก็ยังไม่เคยจางหาย